ภาวินคะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
พี่จำไม่ได้อีกแล้ว
ครับผม
มีกี่ตัวนะ
ตัวไหนพี่
ตัวที่ให้ไว้ตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนนะคะ
อ๋อไองานทำบุญใช่ไหมครับผม
จ้าจ้ามาเลยน้อง
ครับมี
อัปเดต
อะไรอ่ะมี UTP ครับ UTP นะฮะ United Paper ก็ประมาณ6บาท
เป้าหมายนะ
ต้นๆ 5บาทปลายๆไม่ใช่พี่ราคารับซื้อราคาซื้อได้6บาทต้นๆ6บาท5บาทปลายๆ
พูดดังๆชัดๆอ่ะ ไม่ได้ยินอ่ะ
6บาทต้นๆ5บาทปลายๆพี่
ค่ะ
ครับผม ราคาซื้อได้นะครับส่วน target เดี๋ยว target มองประมาณนี่แหละ8บาทนี่แหละนะครับ
อู้เป้าหมาย 8 บาทนะ
8 บาทถึง 9บาท ครับแล้วก็แผ่น B 5บาทต้นๆรับได้
ราคาเป้าหมาย
ครับ เป้าหมายก็เหมือนกันคล้ายๆกันประมาณ อันนี้ประมาณเกือบ8บาท
โอเค
นะครับ แล้วก็อันนี้คือผลการดำเนินงานโดดเด่นในปีหน้านะพี่ครับ
ค่ะ
ตัวที่
ซื้อรอปีหน้า
3 STPI นี้ ปัจจัยหนุนระยะสั้นได้นะครับรอไอตัวงาน Pacific Northwest ช่วงปลายปีนะครับแล้วก็อุตสาหกรรมพลังงานฟื้นตัว ครับ รับ10บาทต้นๆใช่10บาทต้นๆรับได้ครับผม
STPI
แนวต้านผ่าน 11.5 ไปได้ถัดไปมีประมาณ เห็นประมาณ 13-14 บาท
อู้
ตัวเนี้ย
อู
ครับนี่ผ้มบอกคร่าวๆก่อนนะพอดีผมอยู่ข้างนอกนะครับ
จ้า
บอกเป็น target คร่าวๆก่อนเดี๋ยวจะถ้ากลับมาทำงานแล้วจะลงรายละเอียดให้นะครับแต่ราคามันคงจะก็จะน่าจะเปลี่ยนแนวโน้มอะไรก็เดี๋ยวอัปเดตอีกครั้งหนึ่งนะอันนี้บอกแค่แนวโน้มก่อนครับตัวที่4เป็นตัว
ค่ะ
WIK ก็ยังชอบนะครับอาจจะรอประมาณสัก 4.8 ประมาณเนี้ยครับ
ซื้อ
WIK 4.8 ใช่ซื้อครับผมแนวต้านก็แนวเดิม 5.55 ผ่านได้นะครับประมาณ 6.2 6.3 ถัดไป
ค่ะ
ตัวที่5สมบูรณ์แอดวานซ์ครับ SAT
ค่ะ
ครับอันนี้ก็ซื้อได้นะครับตามอุตสาหกรรมยานยนต์ที่ฟื้นตัวใน ปีหน้านะครับราคาลงมาเยอะแล้วครับน่าซื้อ
ค่ะ
ก็จะเป็น5ตัวนะครับ
มีอีกตัวหนึ่ง
ตัวไหนพี่
นานลืมหุ้นไปได้ คุณอ๋องค่ะคุณอ๋อง เร็วเร็วเร็วตัวไหน
ครับ บีแลน
นานนานใช่ละ วันนี้ขึ้นนะ
ครับบีแลนก็นั่นแหละ ครับ ก็ 1.8 พี่ก่อนละกันครับ 1.8 แล้วก็ถัดไป 2.5 ครับผม
ปีหน้านะ
แต่มอง target ประมาณ 2.5 เทรดประมาณ1เท่า book ครับผม ผมเห็นดูมอนิทีฟนี่อยากจะเตือนเรื่องขายทางอะไรก็คือTFG นะ ฮะ8บาทนะราคาพื้นฐานอะ ที่แบบเทรดประมาณ PE 20 เท่าอ่ะ นะฮะแล้วก็ใช่
TFG
TFG อ่ะมันคือตอนนี้มันถ้าขึ้น8 บาทผมก็มองเริ่มแพงนะครับให้ระมัดระวัง
เอาคุณปิงเคยบอกให้ไว้ให้ลูกให้หลานแก
ผมมองปีหน้าซึ่งปีหน้า ราคา target อ่ะ ครับ
อืมอ่ะนั่น
ผมมองถ้าผมมองไม่ได้เท่ายาวเท่าอาปิงอ่ะผมมองสั้นๆก่อนละกันครับประมาณ 8 บาทอะเต็มที่ครับผมฮะ
อืมอืม อืมอืม
แล้วก็ Q4 ระวังชะลอตัวนะจากตัว ราคาหมูราคาไก่อ่ะ
ใช่ใช่ค่ะ
นะฮะ ครับผมก็8 บาทเต็มที่อ่ะก็หาจังหวะขายละกันครับแล้วก็อีกตัวหนึ่ง DTAC ใหม่แล้วนะ DTAC นี่ sideway นะครับแล้วก็ใครติดอยู่ก็เป็นโอกาสในการขายนะ36 บาทมัน sideway อยู่เนี้ย
ดีแท็กขาย
ด้านล่าง 28 30 ด้านบนประมาณ
ดีแท็กขายเหรอฮะ
ครับเรื่องขายประมาณ34 36ประมาณนี้พี่มันแกว่ง sideway อ่ะ
ขาย 34 36นะ
ครับ แล้วราคาพื้นฐานก็ based on earning per share ปีหน้าแล้วคูณ PE ที่เคยเทรดมันก็ประมาณนี้ไม่หนีจากนี้หรอกครับผมมันก็ไปได้ไม่ไกลหรอกครับ
ค่ะค่ะ
ก่อน sideway นะครับก็คือ DTAC แล้วก็ TFG หน้าแบ่งขายบ้างนะครับส่วนเซ็ตก็1520 1525ประมาณนี้ครับขึ้นมาช่วงประมาณบ่ายสามกว่าๆนะครับขึ้นมาประมาณ1525นะครับแล้วก็ช่วงตอนนี้ก่อนปิดตลาดก็เริ่มย่อตัวนะครับจากแรงขายช่วงท้ายตลาดก็นะมันก็ประมาณด้านบนก็1525ประมาณนี้นะครับแต่ถ้าโอเคราคาน้ำมันขึ้นได้ต่อเนี่ยอาจจะเห็นประมาณสัก1535นะครับโดยกลุ่มพลังงานนำนะครับ ตัว
อืม
ภาพแต่ก็อย่าให้แบ่งขายบ้างนะครับเพราะว่า ถ้าตัวนี้ซื้อเนี่ยบางตัวต้องระมัดระวังนะคือซื้อมันขึ้นเยอะเดี๋ยวซื้อมาปั๊บเอาตลาดมันลงเสร็จเอาเปอร์เซ็นต์ตามไม่ติดสูงอีกแล้วต้องรอรอบใหม่ตลาดขึ้นมามันก็เสียรอบเหมือนเดิมนะครับ
ค่ะ
ควรจะเล่นขึ้นขายลงซื้อนะครับตลาดก็ส่ง sideway เหมือนเดิมนะครับส่วนซีรีส์แซก็ถ้าใครเปิดไปแล้วก็ดู955นะครับก็สูงกว่า cut loss ไปก่อน นะฮะเพราะว่าถ้าสูงกว่ามันอาจจะไปประมาณ960 968ให้ cut ไปก่อนเพื่อจะบัดความเสี่ยงนะครับแต่ถ้ายังไม่สูงกว่าก็ถือไปก่อน ครับกรอบล่างมีประมาณ920 930
ค่ะ
ครับ
โอเค
แล้วก็ทองคำด้วยหลักสี่ครับเหมือนเดิม
ทองคำเหมือนเดิมนะคะ รอดู
ครับผม
ก็สถานการณ์ตลาดหุ้นไทยก็ทำไมถึงขึ้นก็ไม่รู้นะช่วงบ่ายๆจังหวะฟุบฟุบแล้วก็ย่อ
ช่วงบ่ายมันก็เห็นมีแบงค์มาไงพี่แบงค์บวกประมาณสักเกือบ
K-Bank
1% ใช่ครับ
ทีม
ก็คง ผมว่าอาจจะเป็น prop trade นะอารมณ์เนี้ย ไม่ แน่ใจเหมือนกันนะครับเหมือน
LTF RMF เข้าหรือเปล่า
LTF RMF ดอกก็ ต้องรอช่วงท้ายๆปีพี่แต่ว่าอย่าลืมนะคือประเด็นนี้มันมีจริงนะแต่ว่า3ปีสุดท้ายเดือนธันวาคมไม่ขึ้นเลยนะทั้งที่มีประเด็น LTF RMF ที่คนบอกกันนะ
อืม
นะครับอันนี้ก็ ก็อยากให้ตั้งข้อสังเกตนิดนึงว่าเคมันมีประเด็นบวกรออยู่แหละแต่ว่า3 ปีให้หลัง มันไม่ได้ขึ้นเพราะประเด็นนี้เลยนะเดือนธันวาเซ็ตลงตลอด นะฮะคือมันมีจริงอย่างเงินได้เงินเข้าแต่เขาไม่ต้องจำเป็นต้องซื้อช่วงปลายปีก็ได้นี่เขาไปซื้อต้นปีก็ได้นี่ฮะ ครับผมแต่ก็โอเคเป็นปัจจัย sentiment เชิงบวกได้แต่ผมว่าถ้าเซ็ตขึ้นน่าจะมาจากน้ำมันดิบมากกว่าที่หนุนพลังงานขึ้นมานะครับกลุ่มแบงก์ก็เหมือนแบบ เป็นแรงเก็งกำไรเข้ามาครับเพื่อให้ดัชนีมันปิดมาสัก1525ประมาณนี้มีแรง rebound กลุ่มแบงก์เข้ามา ครับ
มีแลนด์ BTS นะคะรอบนี้นะคะ เรื่องโครงการ
BTS ก็ BTS ดูได้งานที่ BTS
ใช่ค่ะ
ชมพูเหลืองครับผมก็ตอนนี้ราคาเท่าไหร่ครับพี่ BTS
BTS ยังไม่ผ่าน9บาทนะคะ
ครับผมฮะ
ก็ BTS อยู่ที่บริเวณตืด8บาท85เมื่อเช้าแตะ9 บาทชนแล้วย่อ
ครับ ครับเอ้ยอย่างนี้พวกซิโก้อะไรมาไหมพี่
ตัวหุ้นที่คุณอ๋องเคยแนะนำนะคะหุ้นเสาเข็มนะคะซิปโก้ก็เด้งขึ้นมา11บาท30บวกเกือบ
เสาเข็มอ่ะ ครับ
5% นะคะ
ครับ
แนวต้าน12 บาทเหมือนเดิม
ก็ซิโก้ เหมือนเดิมครับผมบอกก็ลงมาประมาณเท่าไหร่อ่ะ10 บาทกลางๆอ่ะน่ารักครับผม
10 บาทกลางๆ
ก็แกว่งแถวเนี้ย ใช่หลายตัวราคาแต่แบบขึ้นขึ้นลงลงอ่ะนะครับคือโอเคขึ้นไปแต่เอาไม่ผ่านย่อลงมาเอาซื้อใหม่ประมาณเนี้ยครับมันยังเป็นภาพออกด้านข้างอยู่
ซิปโก้ใช่ไหมฮะ
ครับผมตัวไหนที่มันลงแรงมันก็จะมีแรงเหวี่ยง rebound ได้แรงประมาณเนี้ยครับ
อ๋อฮะฮะ
แต่ภาพรวมมันก็ไม่หนีไปไหนใน high เดิม
พ วกรับเหมาตัวใหญ่รับเหมา CK ITD Steak อย่างใช่ไหมฮะ
ครับ CK ก็คงแกว่งออกด้านข้างบางที่ประมาณ
ค่ะ
30 31 ประมาณนี้ครับถ้ารับก็ประมาณ29
ตัวใหญ่
บาทก็แกว่งออกด้านข้าง ITD ก็
ยืน
เลี้ยงประมาณ5 บาทใช่ไหมฮะ4
ค่ะค่ะ
บาทไปปลายอะไรประมาณนี้ครับ
ไม่ขยับไม่ขยับ
ครับผมฮะ
4 บาท
มันก็จะมีหุ้นที่แบบพอเซ็ตขึ้นก็มาจากแรง
ไป
rebound จาก big cap บางตัวอะไรเงี้ย
กลุ่มแบงค์มา
ให้เซ็ตขึ้น
แจ๊ดก็มานะแจ๊ดก็มา
ครับผมแต่ว่า แจ๊ก็8 บาท 8.3
แนวต้านนะ8บาท
ครับ
8 บาท 83
ใช่ครับผม volume มาไหมถ้า volume ไม่มายังไม่เยอะก็แสดงว่า เจ้าของยังไม่เล่นนะครับ
ก็เข้ามานะติด most active อันดับ1 ถึง 10 เหมือนกัน
อ๋อเหรอ ครับผม
แจ๊ดก็เข้ามานะฮะ ทั้งที่มีข่าวเรื่อง
ครับก็มีประเด็น
ขายหุ้นคืนอยู่
14 ธันวาใช่ไหมที่แบบ
ใช่ใช่
จะขายหรือไม่ขายครับก็ต้องตามดูครับผม
ได้คุณอ๋องอ่ะครบแล้วนะ
ครับครับ
ค่ะขอบคุณมากนะคะคุณอ๋อง
ได้ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดี